ขอนอกเรื่องนะคะการใส่ซองนิมนต์พระมีกำหนดขั้นต่ำไหมว่าต้องห้าร้อยไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะขั้นต่ำไม่ได้ ร้อยสองร้อยสามร้อยก็ใส่ไปเถอะค่ะ แล้วแต่เรา ฐานะคนมันไม่เหมือนกัน มันกำหนดกฎเกณฑ์อะไร มีเงินเยอะเดี๋ยวก็เอาไปศัลยกรรม ที่พะเยาไงคะล่าสุดอ่ะ ไอ้ที่ฉันฟังสัมภาษณ์ เจ้าวาดนะ ดิฉันส่ายหัวเลย ดูข่าวไหมคะ พระที่พะเยาอ่ะ พระที่พะเยาไปเข้าคลินิกเสริมสวย ไปฉีดโบท็อกซ์ฟิลเลอร์ ทำหน้าอย่างเงี้ยเป็นพระ คือมึงถ้ามึงเป็นพระแล้วมึงอยากสวยมึงก็ออกมาเป็นนางงาม มึงต้องเลือกสถานะใดสถานะหนึ่ง มึงเลือกสองสถานะไม่ได้ค่ะมึงเห็นแก่ตัว มึงอยากงามไม่ผิด ความสวย ความสวยความงามไม่ผิด แต่มึงผิดเพราะมึงอยู่ผิดที่ผิดทาง อย่ามาอ้างว่าต้องดูแลสุขภาพชาวบ้านบางคนเขายังไม่มีปัญญาฉีดเลยโบท็อกฟิลเลอร์เนี่ย เมโสหน้าใสอย่างเงี้ยอันนี้มึงเป็นพระ พระก็คือพระ ฆราวาสไม่ได้กราบพระเพราะว่ามึงหุ่นนางแบบมึงสวยแล้วเขาเลื่อมใสศรัทธามึงอย่างนี้เหรอ ถ้าเขาอยากเห็นพระสวยเขาไปดูเวทีนางงามเขาจะไปดูพระทำไม อันนี้มึงมาแย่งหน้าที่นะนะมึงมาแย่ง ตำแหน่งนางงามมึงจะประกวดอะไรขวัญใจ ขวัญใจชาวพุทธเมืองพะเยาอย่างนี้เหรอเวทีพระลงประกวดกันเนี่ยหลวงเจประกวด อ่านะคะค่ำคืนนี้เราจะมาประกวดนะคะ ตุ๊เจ้าหลวงเจนะคะเพื่อชิงตำแหน่ง ขวัญใจชาวพุทธเมืองพะเยานะเจ้าอย่างนี้เหรอ มันได้เหรอ เป็นพระจะมางามอะไร มันไม่ได้ ศีล ศีลเป็นเครื่องทำให้งาม พระมีอย่างเดียวที่ทำให้งามคือศีล ไม่ใช่อย่างอื่นเลย พระเนี่ย พระวัดกันอย่างเดียวว่า สวยไม่สวยงามไม่งามวัดกันที่เรื่องเดียวคือศีล ถ้าท่านปฏิบัติตัวดีมีศีลดีใส่จีวรหมองหมองค้ำค้ำ ตัวท่านอาจจะดำดำ ไม่ได้หล่อไม่ได้เหลาไม่ได้สวยไม่ได้สักคนก็กราบท่านเพราะว่าท่านงามด้วยศีล ชาวบ้านเขากราบพระเพราะพระงามด้วยศีลไม่ได้งามด้วยโบท็อกซ์มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย เขาไม่ได้กราบมึงเพราะว่ามึงงามเพราะโบท็อกซ์ เขากราบมึงเพราะว่ามึงงามด้วยศีล และอีคนไปทำอ่ะ อีคนที่ไปทำดิฉันว่าแย่แล้วนะแต่อีพระที่ออกมาปกป้องว่าพระก็มีสิทธิ์ดูแลสุขภาพ กูไม่เคยเห็นพระพุทธเจ้าไปซาวน่าค่ะ พระพุทธเจ้าไม่เคยเข้าคลินิกค่ะมึงอย่ามามโนเพอเจอร์ ถ้ามึงอยากจะสวยแข่งกับฆราวาสขนาดนี้ก็ออกมาสวยแข่งกับกูเลย มึงจะไปสวยยังไงหัวโล้นมึงไม่คำหัวมึงดูหัวโล้นขนาดนั้น มึงจะไปสวยยังไง มึงอยากสวยก็ grand opening ออกมาดิสึกออกมาแล้วก็มาสวยไว้ผมปล่อยผมใส่วิกก็ได้เนี่ย แล้วก็มาสวยประชันการแข่งกันไม่ว่าสักคำเลย จะไปสวยในจีวรยังไง แล้วพอเขาเอาข่าวมา แล้วพอสื่อเขาเอาข่าวมาเขานำเสนอเขาเอามาตีแผ่ว่าพฤติกรรมแบบนี้มันไม่ดีมันไม่งาม มันไม่ควรควรทำช่วยกันดูแลหน่อยเดี๋ยวมึงก็ไปปีนต้นไม้อีก เดี๋ยวมึงก็ไปปีนเสาไฟอีกมึงก็ไปทำเนียบอีก แล้วมึงก็ไปแบบตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จ อย่ามาลังแกพระสงฆ์จับพระดีๆสึกหมดพระบิณฑบาตก็ไม่ได้ก็มึงทำตัวเองทั้งนั้นใครจะไปใส่ข้าวให้มึงกิน ใส่ข้าวให้กินใส่เงิน ให้ใช้มึงก็เอาเงินไปเข้าคลินิกอย่างเงี้ยเสริมความงาม มึงเหลือกินเหลือใช้มากเลยใครเขาอยากจะไปใส่ข้าวมึงกิน พอเวลามึงมีเงินเหลือกินเหลือใช้มึงก็ไปคลินิกความงามใครจะไปศรัทธาดิฉันไม่ศรัทธาแล้วคนหนึ่ง ถ้าอยากจะงามจะสวยแข่งกันต้องสึกมา ถ้าอยากจะสวย สวยแข่งกันงามแข่งกันอาจจะสวยกว่าดิฉันอีกด้วยซ้ำนะคะหลวงเจ๊คนนั้นน่ะก็สึกมาสวยด้วยกันมาลงเลย ตำแหน่งอะไรอ่ะ นางงามขวัญใจพะเยา ก็สึกมาก็มาประกวด จบ แต่ไม่ใช่ว่าไปสวยในความเป็นพระ ทำลายศาสนา แล้วพระดีๆก็อยู่ยากอยู่ลำบาก ทำแบบนี้พระดีๆก็อยู่ยาก พระดีๆท่านก็อยู่ลำบากพระดีมีไหมมีไม่ใช่ไม่มีมีที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็ลำบากเพราะว่าศาสนามันเกลื่อนกลด้วยอลัชชีท่านไม่จัดการไม่จัดการไม่ว่าแถมปกป้องกันอีก อย่ามาบอกว่าอย่ามาบอกว่าเลยนะ เอ่อ พระมีหน้าที่ดูแลสุขภาพมึงไปดูแลยังไงสุขภาพความงามเนี่ยใบหน้าเนี่ยนะไปฉีดโบท็อกซ์บอกว่าดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพง่ายมากคือฉันให้มันน้อยๆปฏิบัติธรรมให้มันเยอะๆไม่ใช่ฉันข้าวแรง กินข้าวแรงกินข้าวค่ำ กินข้าวแรงทุกวันฉันข้าวแรงทุกวันมึงจะไปดูแลสุขภาพยังไงข้าวแรงมึงก็กิน ข้าวแรงรู้จักไหมข้าวแรงข้าวแรงก็คือข้าวเย็นภาษาเหนือ ข้าวแรง อืม ข้าวแรงก็คือข้าวตอนเย็นแต่ภาษาเหนือเปิ้นฮ้องข้าวแรงกินข้าวแรงตึงวันตึงวันจะไป มันจะไปผอมได้จะใดกินข้าวแรงตึงวันตึงวัน จะมาบอกว่าดูแลสุขภาพ ดูแลสุขภาพด้วยการฉีดโบท็อกซ์เติมวิตามินดีวิตามิน อันนี้มัน test นางงามแล้ว มีแต่เรื่อง ขยัน แล้วดิฉันก็งงก็คือ คลินิกความงามก็ไปบ้าจี้ทำให้พระที่จริงท่านต้องรู้สิคลินิกนางงามว่า มันทำไม่ได้ ตลกตรงที่มันมีหมออ่ะ มันมีคลินิกนางงามอ่ะ ไปทำให้ไปบ้าจี้ทำให้ เออมันได้จะไดบอกฮู้กะว่าตุ๊เจ้าเปิ้นเปิ้นแปลงหน้าบ่ได้ เป็นตุ๊เป็นเจ้าเปิ้นแปลงหน้าบ่ได้ไปแย่ฮือเปิ้นได้จะได อ๋อตัวเป็นหมอตัวบ่ฮู้กะเป็นคนพุทธจะไดบ่ฮู้ ว่าตุ๊เจ้าเปิ้นแปลงหน้าบ่ได้เปิ้นฉีดโบท็อกก็บ่ได้ อันนี้ก็ไปแย่ฮือเปิ้น ใครได้เงินตุ๊เจ้าฮู้ว่าใครได้เงินเป็นเจ้าของคลินิก เออ แต่ว่าบางอย่างมันทำบ่ได้ หูพองบ่ใช่ว่าใครได้เงินใครได้เงินใครได้เงินแล้วก็เย่เย่เย่ฮือเปิ้ลเป็นตุ๊เจ้าก็ไปฉีดโบท็อก มันตึงกันนั่นแหละ อืมมันปอกันเลยทั้งตู้เจ้ากับปอกันทั้งอีหมอนั่นกับปอกัน มันปอกันเฮ้ยมันไปอยู่ด้วยกันท่านสองคนมันท่าน มันปอกันอีคนที่ฉีดให้ก็ปอกันอีคนที่เป็นพระอีเป็นตู้เจ้าเข้าไปทำมันก็ปอกัน มันบ้าปอกันนะนะ ใจขึ้น เออ อู้แล้วใจขึ้นนะนี่ใจขึ้นใจขึ้นขนาด <laughs> บอกหูอย่างเป็นไออย่างนะหูพ่องเป็นคนพุทธอะมีสมองพ่องเออ มันจะเยี้ยไปเรื่อย กินข้าวแรงนี่ก็ว่าล้ำแล้วนะ กินข้าวแรงนี่ก็ล้ำแล้ว ฮูแต่ว่าบ่อู้ เออ คือกินข้าวแรงนี่มันก็ล้ำแล้วมันก็นักไปแล้ว อันนี้มันล้ำไปไปฉีดโบทงโบท็อกไอ้อย่างกันเนี่ย มีความละอายพ่องกะเป็นตู้เจ้าเป็นพระเนี่ยใส่จีวรตัวหัวโล้นมอกมอกอยู่อัน หัวบ่มีผมไข่งามได้จะใดเป็นตู้เจ้าไข่งามก็ซื้อออกมา มันจะไปงามจะใด มันจะไปงามจะใดเป็นตู้เจ้าหัวโล้นอยู่แมบแมบฮะนะ มันบอกงาม เป็นหลวงแม่หลวงเจ๊ไปเรื่อยมันจะไปงามจะได้เดินกับบิดก้นบิดตูด ไผ่มองเปิดมาเจ๊ว่างาม มันขี้เดียด <laughs> เออมันจะไปงามจะได้เดินบิดตูดบิดก้นอยู่ฮะเปิ้นว่าเปิ้นงามกันนะเปิ้นว่าเปิ้นงามเออเปิ้นกึดว่าเปิ้นงามของเปิ้นเนี่ยงามจะได้มึงเป็นตุ๊เจ้าเป็นหลวงเจมันบอกงาม มันแบบใจตี้ ไข่งามก็ซื้อออกมา ซื้อออกมาเลย ซื้อออกมาแล้วจะทำหน้าแปลงหน้าแปลงตาฉีดโบทงโบท็อกจะมีผัวมีอะไรอย่างก็เอาเลยเต็มที่บ่มีไผว่าซื้อออกมาแต่ว่าปัจจัยไปอยู่จะอัน จีวรก็ไข่ได้ผัวก็ไข่มีมันบ่ถูก เหมือนครูบาอันนั้นน่ะครูบาตนนึงอ่ะบอกฮู้ครูบาไหนยังบอกฮู้เตื้อว่าครูบาคือคนไหน ครูบาน่ะครูบาครูบาแหมตนนึงอ่ะ ครูบาแหมตนนึงที่ว่าเวลาเปิ้นเทศต่อหน้าโยมนี่นะเปิ้นก็จะสำรวมนะญาติโยมตั้งหลายขอให้ญาติโยมรักษาศีลเนอะบำเพ็ญภาวนาฮือตานนี่นะ เวลาเวลาเปิ้นอู้เวลาเปิ้นอู้ต่อหน้าญาติโยมมันน่ะคฤหัสถ์นี่นะเออญาติโยม อยู่ในศีลในธรรมนะอย่าผิดลูกผิดเมียเขา มันให้ทานรักษาศีลนะโยมอ่ะอ่าเวลาอยู่ต่อหน้าโยมมันน่ะอู้เป็นกรรมเป็นกรรม อู้ดีแล้ว อืม แต่อันป้าจายโทรมา ป้าจายโทรมานะป้าจายโทรมานะไลฟ์สดอยู่เนี่ย มันเฮาไลฟ์สดนี่นะ ป้าจายโทรมาจ้าลืมปิดเสียงจ้าลืมปิดเสียงเจ้าป้าจายโทรมาเด้อครูบาเปลี่ยนเสียงอี เปลี่ยนเสียง เปลี่ยนเสียงเออจะได้ตะกี้กำลังเทศโปรดญาติโยมอยู่นะ เปลี่ยนเสียงปอป้าจายโทรมาอ้ายว่าจะได้เจ้า อ้ายจะได้เจ้า เจ้าถูกขังอยู่นี่นะอ้าย อ้ายถึงบ้านแล้วกับเจ้าอ้าย เออ มาหาน้องแฮมเนอร์อันนี้อันนี้น้องกำลังเทศอยู่นะไอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะแบบ อันนี้ก่อนเนอะไอ้เนอะ เออน้องเทศหันกำนึงยังมาแล้วเตื้อนี่กำลังหลอกมันอยู่นี่มันกำลังโอนทำบุญกันอยู่ ทำเตื้อก่อนเนอะไอ้หาเงินก่อน ไอ้ก็อย่าใช้เงินนักเนอะ เสี่ยงหลายแล้วเนอะไอ้ อย่าใช้เงินนักนะไอ้เนอะฮักไอ้เนอะ ก็เดี๋ยวอู้กับญาติโยมกำนึงก่อนนะไอ้ อ่า กำลังจะหลอกคือมันทำบุญอยู่นี่ไอ้ กำลังหลอกคือมันทำบุญอยู่ไอ้ นี่จะชวนมันปล่อยโคปล่อยควายนี่ไอ้ เออกำลังแปะบัญชีอยู่เนี่ยไอ้ เดี๋ยวสักการมันทำบุญกันก่อนเนอะคือมันโอนมาก่อนนะไอ้นะ อืมบัดนี้ยังมามีเงินเตอไอ้ นะเจอกันนะไอ้รักนะไอ้ จ้ากุฏิหกนะไอ้เนอะ เจ้าไอ้ไอ้อย่ามาผิดกุฏินะเจ้า เจอกันนะเจ้า เอียเอีย กะทีอู้กับญาติโยมนี่นะมามาดขึมสำรวมอันนั้นอันนี้กะทีอู้กับพระจายนี่ เออ อ่าเอีย ไอ้ไอ้ไอ้กุกคำ <laughs> เสี่ยงหลายอ่ะเสี่ยงหลายแต่ค่ะเสี่ยงหลาย อืมอันนี้กับเสี่ยงหลายแล้วนะนะไอ้เออแต่ว่ากับเพิ่งให้ไปปัจจัยกับไอ้ ซื้อหมดแล้วกับไอ้หมดแล้วกับไอ้แต่ว่ากับเพิ่งฮื้อไปโล เออ แต่ว่านี่ล่ะแต่ว่ากับโอนขึ้นแล้วล่ะปั่นห้าเอาไปเอาไปเสี่ยงใดเอาไปเสี่ยงตังใดหมดละไอ้ ปอปอกาแต่เจ้าก็โอนแหมแล้วลูก สองปันแล้วนะแต่เจ้าว่าแต่เจ้าก็โอนให้สองปันแล้วนะไอ้ ฮะ บปอกาโอ้จะได้มาใช้เงินนักละอาย ช่วงนี้น้องกับบมีกิจนิมนต์นะอาย บาทก็บ่ได้บินอายตื่นบ่ทัน ตื่นสายอาย บ่ทันบิณฑบาตเลยอาย บอกให้มีปัจจัยอะอายมันบ่มีคนตายอะอาย คนคนก็บอกให้ตายอะอาย บ่มีเลยสวดอภิธรรมก็บ่ได้เลยโอ้ยใส่ซองซาวซาวอาย มันบอกให้ใส่เงินกันนะอาย เออมันอืม มันขี้ทีอ่ะ เออมันบ่ใส่เงินน่ะ มันใส่ซองละซาวบ่ได้อ้ายมันบ่ปอ นับแล้วมันบ่ปออ้าย แต่ว่าก็นับแล้วอ้ายมันบ่ปออ่ะ เนี่ยโอ้สวดตั้งหลายหลายรอบละอ้ายมันบ่ปออ่ะได้มาบ่ปอปันนะอ้ายแต่คือเนี่ยแต่ว่าเนี่ยเนี่ย เนี่ยเรื่องจริงทั้งนั้น เรื่องจริง อ่ะเรื่องจริงไหม เรื่องจริงก็ครูบานี่แหละอันครูบาอาจจะไม่ได้พูดขนาดนี้แต่ว่าในความจริงมันมีแบบนี้ มันมีเลยเสียงสองเสียงสามเนี่ยเออ เอออืม ว่าว่าไดอายคืนนี้จะมาบอกอายมาเนอ อย่าลืมซื้ออันนั้นฮือฮือ ฮือเข่าตัวนะอายนะอย่าลืมซื้อน้องตัวเนอะอาย ไออย่างนั้นที่เปิ้นขายอ่ะตรงประตูท่าแพอ่ะอาย ประตูท่าแพที่เปิ้นขายอ่ะข้าวต้มมาอาย เออใครอยากข้าวต้มอ่ะบ่แบบมีไผ่ใส่บาตรที่กินน่ะใครอยากเนอะแล้วก็บัวลอยด้วยแต่อายร้านนั้นน่ะมันอยู่ใกล้กันน่ะ บัวลอยอันนั้นน่ะลำขนาดใครอยากไปกินแต่ว่ามันไปบ่ได้อ่ะ เออมันไปบ่ได้อ่ะเปิ้นบ่ขายคือเป็นตู้เจ้ากลางคืนน่ะ ไอ้ซื้อมาไอ้ซื้อมาคือน้องตัวน่ะเจ้า เจ้าไอ้เจอกันนะเจ้ากุฏิหกนะไอ้ กุฏิหกนะไอ้นะอย่าไปผิดกุฏินะไอ้นะ โอเคเจ้า <laughs> จริงไหมเรื่องจริงไหมเรื่องจริง เรื่องจริงทั้งนั้นแหละที่พูดมาอืม กะทิอู้กับป้าจายนี่อ้ายตึงคำตึงคำอืม นะคะ <laughs> อืม อืม พุทโธธัมโมสังโฆไปแล้วนะเนี่ยทิ้งไว้ให้หาแค่นี้แหละพอจบ เจอกันเจอกันเจอกันครั้งหน้านะเอาไม่ใช่เจอกันนะอ้ายแล้วเจอกันนะอ้ายนะ เออเดี๋ยวเทศแถมกรรมนึงก่อนนะอ้ายอันนี้มันยังบอกไปกันเนี่ยมันดูกันตั้งเจ็ดร้อยกว่าคนนะอ้ายเออมันก็บอกโอนเงินให้น้องอ่ะ บ่ติดกันเทศเลยอ้ายบ่มีไผ่ติดกันเทศเลยอ่ะ น้องจะจะเทศแหมน้อยนะอืมน้องขออู้แหมน้อยก่อนนะอ้ายเนอะเดี๋ยวค่อยลงนะอ้ายแล้วเดี๋ยวเจอกันนะนะเจอกันนะเจ้า เจ้า วันพุธวันพุธมาช่วยอีน้องบิณฑบาตด้วยนะเจ้า มาเดินตามน้องตัวนะเจ้ามาถือย่ามมือน้องตัวเด้อเด็กวัดมันมาอยู่เจ้าละอ่อนมันมาอยู่ ละอ่อนมันมาอยู่พระน้อยก็บ่มีอ้ายมากับอ้ายมากับน้องค่ะ เออไอ้ไอ้ไอ้มานอนวัดเลยก็ได้อ้าย เจ้าไอ้มานอนวัดเลยนะเจ้า ก็เจ้ามืดอ่ะอ้ายจะได้ตื่นบิณฑบาตด้วยกันนะก่อนน้องก็เป็นคนบินน่ะอ้ายก็เป็นคนถือย่ามมือน้องอ่ะ สองคนผัวเมียเฮาอย่างเงี้ยอ้ายฟิล ฟิลผัวเมียอ้ายน้องเป็นคนบิณฑบาตอ้ายก็เป็นคนถือย่ามแล้วก็ตัวหลังอ่ะ ตัวหลังน้องไปอ่ะ นะฟิลไงฟิลแฟนไงอ้ายบอกมีไผ่ฮู้ดอกไม่มีไม่บอกมีไม่มีไผ่ฮู้ บอกมีไผ่สงสัยดอก อืมน้องบอกเคยบอกไผ่น้องก็บอกว่าเป็นลูกศิษย์อีกอ่ะ อืม บอกมีไผ่สงสัยป้ออาจารย์มันก็บอกฮู้ขยมบอกมีไผ่ฮู้สักคนน่ะขยมอ่ะ เพิ่นบอกฮู้หรอกเขาก็บอกว่าเป็นละอ่อน อืมเป็นละอ่อนอีกอ่ะเป็นลูกเป็นหลานอีอ่ะเพิ่นบอกสงสัยหรอก ก็มีใบรู้หรอกน้องบอกว่าเป็นลูกเป็นหลาน นะเจ้าอ้าย นะเจ้าตื่นเช้าจะได้ไปบิณฑบาตด้วยกันนะเจ้า เจ้าฮักอ้ายนะเจ้า โอเคนะเจ้า เจ้า คือเติงหานะอ้ายนะ อาบน้ำเพื่อหอมๆนะอ้าย อาบน้ำเพื่อหอมๆเนอะ นะอ้ายเนอะ เจ้า ฮักอ้ายนะเจ้า เจ้าใดก็ อ๋อขอฮื้อน้องโอนให้เลยก่อนอีกะ เอาเจ้าใดพันห้ากะโอเคค่ะ โอเคเจ้าพันห้าค่ะ แล้วก็อีกห้าร้อยค่อยมาเอากับเจ้าอ๋อคือน้องโอนให้ก่อนห้าร้อยแล้วก็อีกห้าร้อยเดี๋ยวค่อยมาเอา ที่วัดนะเจ้าโอเคได้เจ้า ไปแล้ว โอเคแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคนนะคะฝันดีมันคือนิทานมันคือเรื่องเล่ามันนี่คือเรื่องจริงมันคือการแสดง มันคือการแสดง มันคือการแสดงไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะอยากให้ขำอารมณ์ดีได้มีความสุขเออไปแล้วค่ะฝันดีนะคะทุกคนค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า